ก็ เหลืออีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปี หลวงปู่ ก็ดี คุณยายอาจารย์ก็ดี เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ พอ ใกล้จะสิ้นปีจะขึ้นปีใหม่ เมื่อมีญาติโยมมาที่วัดมากราบท่าน ก็ ท่านก็มักจะเตือน ว่านี้ แก่กันอีกปีแล้วนะ <laughs> แต่ว่าท่านพูดแบบให้กำลังใจ จะได้อีกปีหนึ่งแล้ว บุญบารมีน่ะมันแก่กล้าตามอายุไหมพูดอย่างนี้แล้วใจค่อยชื้นหน่อย <laughs> นี่จะสิ้นปีหน้าเหี่ยวไปเยอะแล้วเนี่ยโอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวใจเหี่ยวไปด้วย ก็คุณยายก็จะเตือน จะได้ปีหนึ่งแล้ว1 ปีที่ผ่านมา บุญบารมีเราแก่กล้าเพิ่มขึ้นอีกสักเท่าไหร่ ซึ่งก็เลยกลายเป็นการบังคับเราไกลๆว่า ต้องไปทบทวนบุญของเราเอง ว่า เราได้สร้างบุญอะไรมามั่งตลอดทั้งปีนะ ทำไม จึงต้องมาเตือนกันอย่างนี้ ที่ต้องเตือนกันอย่างนี้ก็เพราะว่า หนึ่งละ นึกถึงบุญครั้งใด บุญก็ จะขยาย บุญก็จะขยายตัว แล้วก็ทำให้ชุ่มชื่นใจขึ้นมา พูดง่ายๆเนื่องจากบุญนะเกิด3 วาระ วาระที่หนึ่งเมื่อคิดจะทำบุญ วาระที่สอง เมื่อขณะทำบุญ และวาระที่สาม เมื่อตามระลึกถึงบุญ การตามระลึกถึงบุญนี้ไม่จำกัดว่าห่างจากที่เราทำไว้แล้วกี่วันกี่เดือนกี่ปี นึกถึงได้ ก็ แวบขึ้นมาก็ให้ใจอิ่มเอิบอยู่ในบุญอย่างนั้นเรื่องนั้นๆใจก็จะชุ่มชื่นขึ้นมา แล้วบุญก็เกิด เหมือนอย่างกับเรามีพืชพันธุ์มี เมล็ดพันธุ์พืช อยู่ในมือแล้ว จะโปรยเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะขึ้นเมื่อนั้น บุญที่เราทำเอาไว้ดีแล้วก็เหมือนเมล็ดพันธุ์พืช ที่เราเตรียมเอาไว้อย่างดี เพราะฉะนั้นจะหว่านเพิ่มลงไปอีก เมื่อไหร่ มันก็มีแต่จะ ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นพอปลายปีเขายายก็จะเตือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อเองก็เกิดปลายปีซะอีกด้วย <laughs> เจอหน้ายายเป็นต้องเตือนเลย หลวงพ่อทัตตะ <laughs> นี่จะสิ้นปีจะถึงวันเกิดตัวเองอีกแล้วนะ <laughs> ทบทวนบุญบารมีซะให้ดี ข้างหน้าจะต้องไปอีกไกล <coughs> แล้วก็ชาตินี้ ถึงเราจะยังไม่บรรลุ นิพพานตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ชาตินี้ก็เป็นชาติสุดท้ายของเรา ในการเตรียมเนื้อเตรียมตัว เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดี เก็บเสบียงให้ดี เพราะเมื่อถึงคราว จะไปสร้างบุญสร้างบารมีของกหลวงปู่ในภายภาคหน้า เนื่องจากหลวงปู่ ท่านเตรียมทีมงานของท่านพร้อมทุกอย่าง ทานท่านก็ให้ลูกศิษย์ลูกหา ทำกันไว้เต็มที่เพราะว่าท่านสร้าง โรงทานหอฉัน เอาไว้ที่วัดปากน้ำ เพราะฉะนั้น ท่านสร้างเท่ากับท่าน สร้างหลักประกันว่า จะเกิดกี่ชาติต่อไปข้างหน้า เรื่องความอดอยากยากจนท่านไม่มีละ ท่านพร้อมจะเดินหน้า อันที่สอง ศีล ท่านก็เคี่ยวเข็นตัวของท่านและก็ลูกศิษย์ลูกหาในยุคนั้นอย่างดี ว่า ฟังให้ชัด ศีลนะ ที่เรารู้จักกัน เป็นศีลที่คอยระวังรักษาควบคุมตัวเอง ไม่ให้ล่วงละเมิด ไปทำ ไอ้ที่ไม่ถูกไม่ควร แต่ศีล ที่หลวงปู่ ท่านเคี่ยวเข็นให้ลูกศิษย์ทั้งหลายเข้าถึงให้ได้ คือดวงศีลภายใน นี่ต่างกันอย่างนี้ ทั่วไปเวลาพระให้ศีลรับศีลกันก็เอาไปรักษาเอาไว้ จะพยายามรักษาศีลห้าให้ได้ข้ามวันข้ามคืน ข้ามเดือนข้ามปีอะไรก็ตามที แต่ว่าน้อยนัก ที่จะรักษาศีลได้มั่นคงจนกระทั่ง บังเกิดเป็นดวงศีลผุดขึ้นมากลางกายตรงนี้ยากแต่หลวงปู่ท่านได้เคี่ยวเข็น ลูกศิษย์ลูกหาในยุคของท่าน อย่างฉกาจฉกรรจ์เพราะฉะนั้นพอพูดถึงศีลเมื่อไหร่ ก็เป็นที่รู้กันว่าหมายถึงดวงศีลสว่างโพลงขึ้นมานะ เวลาเราทำภาวนาพอใจหยุดใจนิ่ง ดวงปฐมมรรคก็เกิด เอาใจจดจ่อนิ่งกลางดวงปฐมมรรค ดวงศีลจะเกิด เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็อยากจะฝากพวกเรา หลวงปู่นะท่านเตรียมขุนพลกองทัพธรรมของท่านในสมัยของท่าน ท่านเตรียมอย่างนี้ ศีลที่ท่านหมายถึงดวงศีล ซึ่งเป็นหลักประกันมั่นคงจริงๆว่าเกิดกี่ชาติกี่ชาติยังไงนี่ ก็ยังได้เกิดเป็นคนแน่นอนไม่ผิดไม่พลาดไม่บิดเบือน เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็ ถึงเวลาที่จะต้องทบทวนว่า เราเข้าถึงดวงศีลกันได้แล้วหรือยัง ถ้ายังก็ต้องขมักเขม้นแล้วนะ เพราะว่านี่เป็นคำเตือนที่คุณยาย ก็เตือนหลวงพ่อเอง หลวงปู่ก็เตือนลูกศิษย์ของท่านสมัยโน้น เพราะว่าทาน เป็นหลักประกันว่าเกิดกี่ภพกี่ชาติไม่อดอยากยากจนอีกแล้ว ศีลเป็นหลักประกันว่าเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติ ได้เป็นคนแน่ๆและเป็นคนที่มีลักษณะ บริสุทธิ์บริบูรณ์จะอีกด้วยคือทั้งแข็งแกร่งแข็งแรง เกิดเป็นชายก็ชายจริงเกิดเป็นหญิงก็หญิงแท้ ไม่ใช่ผู้ฉึงผู้ฉิงอะไรแล้วนะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ ไปทบทวนศีลของเราให้ดีกันนะ นี่ก็เป็นเรื่อง ที่สอง แล้วเรื่องที่สามก็เรื่องของการภาวนาของพวกเรา ก็ขอถือโอกาสพูดแทน หลวงพ่อครูแม่ใหญ่ของพวกเราว่า โอวาทที่ท่านให้เอาไว้ นั่นนะหัวหน้าชั้นนั่งอยู่นั่นนะ <laughs> หัวหน้าชั้น โรงเรียน อนุบาลฝันในฝันวิทยา นำกล่าวทุกคืน นะ ตั้งแต่แม่มือตื่นมืดมิดก็ว่าไป จนกระทั่ง เราอยู่ในองค์พระองค์พระก็อยู่ในเราเราเป็นพระพระเป็นเราก็ ทบทวนก็ว่าก็ท่องกันมาอย่างนี้ นี่จะสิ้นปีแล้วไปทบทวนดูสิว่า ท่องคาถานี้มากี่ปีแล้ว <laughs> แล้ว <coughs> ถึงคราวจะเลิกท่องได้แล้วอย่างปีนี้ ที่เลิกท่องไม่ใช่ว่าขี้เกียจอ๋อ มันเลิกมืดแล้ว
สาธุ
นะเพราะฉะนั้นนี่จะสิ้นปีแล้ว ขอให้เลิกมืดซะเร็วๆนะ
สาธุ
จะได้ โอนกรรมสิทธิ์ <laughs> ให้คนอื่นเข้าไปท่องแทน <laughs> เราท่องมาพอแล้ว ถ้า เราทบทวนแล้วเรา พบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมา ตลอดปีนี้เราไม่ผิดไม่พลาด ถ้าอย่างนั้น เราก็จะได้ปลื้มใจของเรา ยิ่งกว่านั้น อย่างที่เคยพูดกันเอาไว้ ว่าการสร้างบุญสร้างบารมีนะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านเบื่อชาวโลก พูดแล้วมันไม่ค่อยจะฟังท่าน <laughs> ท่านเลยสร้างบารมีของท่านไปลำพังลำพัง ท่านไม่ยุ่งกับใครเลยท่านก็ไปแบบเดียวๆของท่าน พระพุทธเจ้าประเภทนี้มีเยอะแต่ว่า ชาวโลกได้ประโยชน์จากท่านไม่เต็มที่ คือได้ประโยชน์จากท่านในแง่ที่ท่านเป็นเนื้อนาบุญให้ พอท่านนั่งสมาธิกลั่นใจใสดีเอา ออกไปรับบาตร ใครมา ตักบาตรกับท่านได้บุญเยอะก็ช่วยเป็นรายๆไป อย่างเจ้าบางคนเจ้าสตีฟจ็อบส์นั่นนะ ไปทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าในอดีตนะ เลยดังระเบิดเถิดเทิงชาตินี้ แต่ว่าไม่ได้คำสอนจากท่าน ได้แต่เนื้อท่านเป็นเนื้อนาบุญให้ พระพุทธเจ้า ประเภทแรกก็ มีประโยชน์ต่อชาวโลก ก็มากกันนะเพราะเป็นเนื้อนาบุญให้ก็หาได้ไม่ง่ายท่านก็เป็นให้ แต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือสัพพัญญูพุทธเจ้าซึ่ง ขนสัตว์โลกนะไปครั้งละเยอะๆอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรมครูของพวกเรา ก็ตั้งแต่ตรัสรู้ก็ ทรงสอนสัตว์โลกอยู่ถึง45พรรษา คนในยุคนั้นก็ได้บรรลุธรรมหมดกิเลสตามพระองค์ท่านก็ไปเยอะ คำสอนของพระองค์ท่านก็ยังตกหลงเหลือมาถึงพวกเรา ก็ถือว่าพระองค์ท่าน ได้สร้าง คุณประโยชน์แก่สัตว์โลกอย่างมากมายมหาศาล เราก็ได้คุณประโยชน์จาก การตรัสรู้ของพระองค์ท่านด้วย ถามว่าพระองค์นะบำเพ็ญบุญบารมีอย่างนี้มาอย่างไรย่อๆสั้นๆ พอดีเดี๋ยว หนึ่งแหละ พวกเราก็จะได้ไปดูนิทรรศการกัน ไปดู ภาพยนตร์3มิติที่จะให้ ลูกหลานเขาของเราได้ชมกันในวันที่14แต่ว่าก็พอดีด้วย มีหลวงพ่อพระผู้ใหญ่ ท่านเมตตามามุทิตาหลวงพ่อ
สาธุ
ท่าน มาถึงแล้ววันนี้ก็ขอพูดย่อๆสักนิดหนึ่งคือ เพื่อจะได้หลวงพ่อท่านจะได้ไม่ต้องรอนานขอพูดสักนิดเดียวว่า ในการบำเพ็ญบารมี ถ้า เราบำเพ็ญบารมีแบบพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็ง่ายหน่อย แต่คำว่าง่ายเนี่ยก็ ว่าก็เป็นกลับๆน่าจะบอกไง แต่ว่าถ้าพระสัพพัญญูพุทธเจ้าแล้วก็ หนักหนาสาหัสหน่อย แต่ว่า เป็นประโยชน์กับชาวโลกได้เยอะกว่า ทีนี้ อยากจะชี้ให้ดูว่าพระสัพพัญญูพุทธเจ้าเมื่อชาติต้นๆอย่างกับพวกเราอย่างเนี้ย ท่านบำเพ็ญอย่างไรจึงได้แตกต่างบารมีของพระองค์ท่าน จึงแตกต่างจากบารมีของพระปัจเจกพุทธเจ้า ข้อสำคัญก็คือ ไม่ว่าท่านจะสร้างบุญสร้างบารมี มากน้อยเพียงไหน เป็นนิสัยของพระองค์ท่านคือ ตลอดทาง บำเพ็ญตนเป็นกัลยาณมิตรตลอดเลยคือ ตัวของพระองค์ท่านจะทำบุญอะไรก็ตามที ต้องชักชวนคนอื่นไปด้วย ถ้าพูดอีกที ไม่ว่าจะทำความดีอะไรนะเป็นต้องนึกถึงคนรอบข้าง ชวนใครได้มากเท่าไหร่ ท่านก็ชวน แล้วก็มาสร้างบุญสร้างบารมีเคียงบ่าเคียงไหล่กันไป ด้วยเหตุนี้ เมื่อท่านมาตรัสรู้ในชาตินี้ จึงมีพระสาวกบังเกิดขึ้นมาก แม้แต่พวกเราที่มา ห่างจากท่าน 2,000 กว่าปีนะ ว่าที่จริงไม่ใช่ไม่เคยเจอกับพระองค์ท่าน เคยเจอ แต่ว่าอีตอนเจอนะไม่ได้ทุ่ม <laughs> ไม่ได้ทุ่มสร้างบุญสร้างบารมีกับท่านเป็นแต่เพียงแห่ไปดูด้วย แห่ไปดูด้วยบางครั้งบางคราว เพราะบางครั้งบางคราวไม่ได้ทุ่มชีวิตทำอย่างกับท่าน ก็เลยเกิดกันห่างไม่มากนะแค่ 2,500 กว่าปี <laughs> มันเป็นอย่างนี้ แต่เอาละ หลักของกัลยาณมิตรก็คือไม่ว่าจะสร้างบุญสร้างบารมีสร้างความดีมากน้อยเพียงไหนแต่ละครั้ง ไม่ทำเดี่ยวๆต้อง ชักชวนคนรอบข้าง ทำไปด้วย เพราะฉะนั้นพวกเราจะสิ้นปีแล้ว นอกจากทบทวนบุญของตัวเองแล้วก็ขอให้ ทบทวนถึงว่า ได้ชักชวน หมู่ญาติ พ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลายนะ สร้างบุญร่วมกันมากน้อยเพียงไหน ถ้า ทบทวนดูแล้วเห็นช่องทาง ที่จะใครจะชวนใครสร้างบุญใหญ่ ตามมาก่อนสิ้นปีได้ ก็ขอให้ทำเถอะนะ เราทบทวนบัญชีบุญเราแล้วเป็นส่วนตัวแล้วก็ต้อง นึกถึงบัญชีสร้างทีม สร้างทีมบุญอีกด้วย ถ้าอย่างนี้เกิดไปกี่ภพกี่ชาติ ไม่เหงา คำว่าไม่เหงาในที่นี้อยากจะชี้ขยายความอีกนิดนึง หลวงพ่อท่านเข้ามาแล้ว <laughs> ดูให้ดี ประเทศไทยเนี่ยมีประชากร60กว่าล้าน67ล้าน
ครับ
จึงรักษาแผ่นดินไทยเอาไว้ได้ นี่ถ้าทั้งประเทศไทยขณะนี้มีคนสักล้าน2 ล้านเท่านั้นป่านนี้จะโดนยึดประเทศไปแล้ว แต่ความที่มีหมู่ญาติชาวไทยกันอยู่60กว่าล้าน เพราะฉะนั้นจึงรักษา แผ่นดินไทย เอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นการมีหมู่ญาตินะมีกำลังญาติญาติร่วมชาติญาติร่วมสายเลือดญาติร่วมตระกูลก็ตามทีเถอะ การมีหมู่ญาติ เป็นเรื่องสำคัญ จึงทำให้เรา สามารถรักษาแผ่นดินไทยแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข กันมาได้อย่างทุกวันนี้ นี่เป็นเรื่องของ หมู่ญาติช่วยๆกัน บ้านเมืองจึงเป็นสุข ก่อนที่คนไทยจะมาอยู่ในแผ่นดินนี้ ว่าไป ก่อนมนุษย์จะมาอยู่สิงสาราสัตว์ก็เต็ม เมื่อสิงสาราสัตว์ไปก็มนุษย์ที่มาอยู่ในแผ่นดินไทยนี้ก่อนพวกบรรพบุรุษของเรา จะเป็นชนชาติไหนเผ่าไหนเราไม่รู้ แต่เมื่อคนไทยเข้ามาอยู่ คนเหล่านั้นเขาก็เลยไปอยู่ตามป่าตามเขาไป ยกแผ่นดินให้กับบรรพบุรุษของเราเพราะว่า บรรพบุรุษของเราหมู่มากกว่าเขา เขาก็เลยต้องหลบเปิดทางให้ เขาก็เลยต้องไปอยู่ตามป่าตามเขา ยกแผ่นดินให้เรา เราก็เลยได้อยู่เป็นสุขมาถึงทุกวันนี้ พวกนั้นเขาน้อย ญาติเขาน้อย รักษาแผ่นดินไม่ได้จึงต้องไปอยู่ป่าอยู่เขา หรือบางทีเขามีมากกว่าเรา แต่ทะเลาะกันเองแต่กระจายกันไป พอเราเข้ามาเราก็เข้ามา สบายสบายเลย <laughs> บรรพบุรุษของเรา เขาก็ต้องมาอยู่ตามป่าตามเขา บางพวกก็สูญชาติไปเลย สูญเผ่าไปเลย บางพวกก็งั้นก็ขอมาเป็นคนไทยด้วยก็มีอ้าวก็อยู่กันไป การมีหมู่ญาติจำนวนมากเป็นประโยชน์ แต่มีข้อแม้ ต้องเป็นหมู่ญาติที่เอาบุญ ถ้าหมู่ญาติที่ไม่เอาบุญ เดี๋ยวก็ทำให้หมู่ญาติแตก แล้วก็จะต้องเสียแผ่นดินเสียอะไรไป ต้องไปอยู่ป่าอยู่เขา แต่ถ้าญาติที่เอาบุญด้วยกันก็รักษาประเทศ รักษาแผ่นดินเอาไว้ได้ดี เพราะฉะนั้นการทำบุญ แล้วชักชวนหมู่ญาติสนิทมิตรสหาย สร้างบุญร่วมกันด้วย นอกจากจะได้อุ่นใจที่ว่าไปไปไปด้วยกันแล้ว ยังอุ่นใจที่ว่าช่วยรักษาประเทศชาติ รักษาบ้านเมืองเอาไว้ ส่งต่อส่งทอดกันไปถึงลูกถึงหลานได้อีกด้วย แต่นั่นนะ ต้องเป็นหมู่ญาติหมู่เพื่อนที่เอาบุญ วันนี้ บ้านเมืองของเรา ก็มีเรื่องไม่ค่อยจะเรียบร้อย อยากจะฝากเอาไว้ หน้าที่ของพวกเราที่เข้าวัด มีหน้าที่โดยเฉพาะเลยคือ ประสานหมู่ญาติพี่น้องชาวไทยของเรา ให้ หันหน้ามาปรองดองกัน แล้วก็อย่าไปพูดอะไรมาก หาเรื่องชวนทำบุญมันเรื่อยไป จะเอาผิดเอาถูกคนกำลังทะเลาะกันนะก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะถูก <laughs> อึกสองอึกเข้าให้นะ อย่าว่าแต่เราในสมัยพุทธกาล มีพระภิกษุโกสัมพีทะเลาะกัน เรื่องอะไรเรื่องน้ำลาดส้วมเถอะ เรื่องเล็กนิดเดียวแต่ทะเลาะกันแล้วมันปาก แยกพวกทะเลาะกันเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเข้าไปเตือนว่านี่เธอ อายชาวบ้านเขาบ้างไหม อุตส่าห์บวชมาเป็นพระแล้วมาทะเลาะกันไอ้เรื่องน้ำลาดส้วมให้ชาวบ้านเขาดูเนี่ย เลิกเลิกซะไป บวชมาจะมาปราบกิเลสไม่ใช่มาทะเลาะกัน ให้ชาวบ้านให้เขาดูกันไม่เอา คนกำลังทะเลาะพระกำลังทะเลาะเหมือนกันเลย พระพวกนั้นว่าไง พระองค์ท่าน <laughs> พวกข้าพเจ้ากำลังมันปาก
เออ
<laughs> พระองค์ก็ไปอยู่ส่วนพระองค์เถอะให้ข้าพเจ้าทะเลาะกันต่อไป
อืม โอ้
ขนาดพระพุทธเจ้ายังโดนเลย เพราะฉะนั้นพวกเรานะ <laughs> ฮึมฮึมอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปยาศึก เดี๋ยวจะโดนอึก <laughs> สองอึกแถมมา แต่ว่าชวนมาทำบุญ มีบุญอะไรจะชวนได้แล้วไปชวนเข้าไป ไม่ต้องไปพูดเรื่องใครผิดใครถูก ชวนทำบุญมันตะพึดตะพือ มันรำคาญก็ถูกแล้วแหละที่มันรำคาญ <laughs> อย่างน้อย <laughs> มันรำคาญแล้วก็เอ้า ทำบุญแก้รำคาญก็ดีกว่ามันไปทะเลาะกันต่อ ชัดดีไหม
ชัดครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ เดี๋ยวไปช่วยกันชม ภาพยนตร์แอนิเมชัน3มิติ ICU เกี่ยวกับเรื่องอะไร7วันหลังความตายอ๋อ แต่เรายังไม่ตายนะ
ครับ
แล้วก็และนิทรรศการความจริงหลังความตาย ที่มหาวิหารคตนะ วันนี้ ก็เราไปดูกัน และจะได้มีข้อคิด ไปฝาก ผู้ที่เราจะไปชวนทำบุญ <laughs> เองเอ้ย ทะเลาะกันก็ตายไม่ทะเลาะกันก็ตาย <laughs> แต่ว่า ก่อนตายนะเอาบุญไปเยอะๆก่อนนะ <laughs> ใครจะผูกคอตายใครโดดน้ำตายก็ช่างมันเถอะ แต่เองนะก่อนตายเอาบุญไปเยอะๆใครผิดใครถูกไม่ต้องไปตัดสินให้ <laughs> เดี๋ยวจะโดน <laughs> ขนาดพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะคนทะเลาะกันเขาไม่ฟัง เราเหมือนกัน โบราณท่านว่าไว้คนทะเลาะกัน ชักมีดชักปืนชักดาบ เรารู้จักทั้งสองฝ่ายขอทีขอที
ไอ้คนละที
<laughs> มันเลยให้คนละทีแผลเวอร์เลยนอน <laughs> เลย ทั้งสองฝ่ายมันให้คนละที <laughs> เลยไม่ได้กลับบ้านไป <laughs> ไปป่าช้าแทนเพราะฉะนั้นขอนะว่าไม่ต้องไปขอทีกับใคร แต่ชวนเขามาทำบุญกับเรานึกถึงบุญอะไรได้ก็ไปชวนถ้ายังนึกอะไรไม่ออกก็ ไปทำบุญกับคุณยายก็แล้วกันนะ
ครับผม
มาหล่อคุณยายทองคำด้วยกันอย่างนี้ก็จะเป็นคุณประโยชน์ต่อเราด้วย ต่อผู้ที่เรารักใคร่นับถือด้วย แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติพระพุทธศาสนาด้วย ก็ขอให้ได้บุญเยอะๆด้วยกันทุกคนนะ
สา ธุ
บูชาพระพร้อมกัน